ทั้งชีวิตตีเหล็กตลอด อาชีพการตีเหล็กนี่ผมก็จะถามว่าเรียนรู้มาจากไหนก็แต่ก็คือผมมันหลวงตาเป็นนายช่างใหญ่นายช่างใหญ่ของบ้านควนน้อยซึ่งก็ผมก็ ที่พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นมาจากลูกค้าลูกค้าเขาบอกเองว่าก็ต้องการปันนูปันนี้ปันนั้น ตามรูปแบบที่เขาบอก ภาคภูมิใจได้อนุรักษ์กับภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็คือได้ ภูมิใจที่ว่าคือเราได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านแต่ว่าเครื่องมือเพื่อการเกษตรมันชำรุดเสียหายหรือว่าไอ้ที่ไม่ผลิตไม่ได้ผลการเราก็ถือว่าได้บริการชาวบ้านทั่วไปที่เขาต้องการส่วนมากก็เป็นเครื่องมือเพื่อทำการเกษตรก็มีดปอกมีดเดินป่า ลูกค้าเขาต้องการไวๆต้องการรีบด่วนผมก็สามารถผลิตให้เขาได้เพราะเรามีเครื่องทุนแรงตัวนี้ช่วย